เจ็ด วิธีรวยด้วยอสังหาสำหรับคนรุ่นใหม่ จากมุมมองและประสบการณ์ของคุณโรเบิร์ต คิโยซากิ ต้องบอกว่าคุณโรเบิร์ต คิโยซากิ เป็นเจ้าพ่อเรื่องของการลงทุนทั้งในมิติของอสังหาริมทรัพย์ และก็การลงทุนในมิติอื่นๆ เป็นเจ้าของหนังสือที่มียอดขายมากที่สุดทั่วโลกนะครับ พ่อรวยสอนลูกและก็หนังสือในซีรีส์ของ Rich Dad Poor Dad อีกเยอะแยะมากมายครับ วันนี้ครับสำหรับคนรุ่นใหม่ที่สนใจในตลาดทางด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับ ยังมีโอกาสอีกไหม ยังมีช่องทางอีกไหมที่คนรุ่นใหม่จะเข้ามาลงทุนในตลาดนี้นะครับ ลองดู เจ็ด วิธีแนวทางต่อไปนี้ครับ ไปประยุกต์ใช้ในการลงทุนสำหรับธุรกิจอสังหาของท่าน ท่านก็สามารถสร้างความร่ำรวยได้เช่นกันนะครับ อย่างแรกนะครับ การที่จะลงทุนในอสังหานะครับ เราอาจจะเริ่มต้นได้ด้วยการลงทุนในลักษณะของการเป็น โทเค็นดิจิตอลนะครับ หรือเป็นพวกคริปโตเคอเรนซีนั่นเองนะครับ การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิตอลครับ กำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่เว้นแม้แต่ในเรื่องของการลงทุนที่เป็นของตัวโทเค็นที่เป็นลักษณะของอสังหาริมทรัพย์นะครับ หรือกระแสรายรับนะครับของกระแสของในส่วนของที่อสังหาริมทรัพย์อ้างอิงนะครับ ที่เขาเราเรียกกันว่า Real Estate Block ไอ ซี โอ นั่นเองนะครับ เพื่อรองรับการเติบโตของเงินดิจิทัลในอนาคตนะครับ โดยผู้ประกอบการที่เป็นอยู่ในกลุ่มของอสังหาครับ ร่วมกับผู้นำทางด้านเทคโนโลยี เช่นเรื่องของตัวบล็อกเชนครับ นำมาใช้ในเรื่องของการระดมทุนนะฮะ โดยการออกเป็นเหรียญดิจิทัลนะครับ เพื่อเสนอขายแก่ประชาชนนะครับ เพราะฉะนั้นเราคนรุ่นใหม่นะสนใจก็ไปซื้อเหรียญเหล่านี้แล้วครับ และนำเงินเหล่านี้ครับไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ครับ โดยผู้ที่ถือโทเค็นครับ จะได้รับสินผลตอบแทนนะครับ สิทธิผลตอบแทนเนี่ยเป็นสิทธิประโยชน์ต่างๆนะ ตามที่ผู้ออกตัวตัวโทเค็นเนี่ยเป็นตัวกำหนดนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า Initial Coin Offering หรือ ไอ ซี โอ นั่นเองนะครับ ท่านก็ลองไปดูนะครับ เดี๋ยวนี้นะก็มีหลายบริษัทมหาชนที่เขาเริ่มออกเป็น ไอ ซี โอ เราก็สามารถไปซื้อนะครับเหรียญเหล่านี้ลงทุนเป็นเจ้าของได้นะครับ และนะครับเราก็รับสิทธิประโยชน์จากเหรียญตรงนั้นนะครับ และก็มีบางเหรียญนะก็เข้าไปอยู่ในหมวดของการเทรด เราก็สามารถสร้างกำไรจากการเทรดตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะ เพราะอย่างแรกนะ เริ่มลงทุนจากการที่เราลงทุนในโทเค็นดิจิตอลนะครับ เป็นประเด็นที่หนึ่งครับ เรื่องที่สองครับอยากรวยด้วยอสังหาใช่ไหมนะครับท่านสามารถลงทุนแบบเช่ารายวันนะครับ หากเรามีทำเลครับที่เป็นทำเลที่มีความต้องการมากนะครับการลงทุนปล่อยเช่ารายวันครับโดยให้โรงแรมบริการจัดก็ถือเป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับในการที่ลงทุนอสังหาที่น่าสนใจครับเนื่องจากนักลงทุนเนี่ยได้รับผลตอบแทนเป็นเงินปันผลครับและจำนวนวันเข้าพักส่วนตัวนะครับเรียกว่าเป็นตัวลักษณะของที่เขาเรียกว่า time share นั่นเองนะครับซึ่งมีข้อดีก็ตรงที่มีคนจัดการเรื่องปล่อยเช่าและก็เรื่องของการบำรุงรักษาห้องให้นะครับโดยนักลงทุนเองเนี่ยไม่ต้องจ่ายค่าบำรุงรายปีนะ โดยในแต่ละปีนะครับผลตอบแทนจะต่ำหรือสูงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับนะครับปริมาณของนักท่องเที่ยวนะครับแต่นะครับการลงทุนประเภทนี้นะฮะก็ต้องควรพินิจพิจารณาสำคัญก็คือเรื่องของสัญญาต้องระบุชัดเจนเรื่องแบรนด์ของโรงแรมอัตราการเข้าพักและทำเลที่นักท่องเที่ยวเป็นเรื่องสำคัญก็อย่างที่บอกนะครับการให้เช่าลักษณะของรายวันเป็นลักษณะของประเภทโรงแรมสิ่งสำคัญก็คือทำเลแล้วก็ดูที่ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยอยู่ในกลุ่มไหนโซนไหนยังไงนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเรื่องที่สามครับถ้าอยากจะลงทุนอสังหาสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับนั่นก็คือการลงทุนที่เราเป็นนายหน้าอสังหานะครับซึ่งคุณโรเบิร์ต คิโยซากิเองครับเขาก็เริ่มจากตรงนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นวิธีการลงทุนที่ต้องใช้เครือข่ายใช้ connection ในเรื่องของการสร้างรายได้แล้วก็กำไรเป็นหลักนะครับ โดยนะการที่เราต้องหาคนซื้อนะแล้วก็คนขายที่มีความต้องการตรงกันมาเจอกันนะแล้วเราก็เป็นนายหน้าในการที่จะขายนะครับซึ่งหากตกลงราคาซื้อขายกันได้เรียบร้อยแล้วครับนายหน้านายหน้าเองเนี่ยก็จะได้ส่วนต่างนะครับในส่วนเป็นค่าแนะนำนะครับค่านายหน้าดูสักประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ก็คิดง่ายๆนะครับก็ล้านละ สามหมื่น บาทนะครับถ้าท่านทำได้เดือนหนึ่งเนาะนะครับหนึ่งหลังเนี่ยนะครับปิดไปหนึ่งล้านท่านก็ได้เงินเข้ากระเป๋าเบาๆแล้วนะครับ สามหมื่น บาทแต่ถ้าท่านขยันกว่านี้นะครับอาจจะได้มากได้น้อยกว่านี้นะครับก็เป็นโอกาสนะครับในการที่จะทำเงินยิ่งใครมีทรัพย์มากนะครับมีทรัพย์หมายถึงว่าเรามีอสังหาที่เราเข้าไปเป็นนายหน้านะครับทำสัญญาเป็นนายหน้าแล้วเราก็ช่วยเขาโปรโมท เยอะนะครับก็มีโอกาสสร้างรายได้จากตรงนี้ได้เยอะมากยิ่งขึ้นและเราก็ใช้เทคโนโลยีทางด้านออนไลน์นะครับในการที่จะเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ในการที่จะขายนะครับต่างๆเนาะก็ลองดูนะครับข้อที่สี่ครับ ลงทุนเรื่องของการปล่อยเช่าแบบรายเดือนนั่นเองนะครับก็คือเน้นผลตอบแทนเรื่องของที่เป็นการเช่าหรือ rental yield นั่นเองนะครับเช่นนักลงทุนครับลงทุนซื้อห้องนะมาปล่อยเช่ารายเดือนนะให้ผลตอบแทนเนี่ยอยู่สักประมาณ ห้ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วแต่ทำเลนะ ซึ่งนักลงทุนเองเนี่ยก็สามารถเลือกหาบ้านหรือคอนโดเก่านะครับ ที่ตั้งอยู่ในทำเลดีหน่อยนะครับ การเดินทางสะดวกนะครับ เป็นที่ต้องการของผู้ซื้อและก็ผู้เช่าครับ โดยนะเราก็ จำเป็นนะที่ต้องดูนะที่มีต้นทุนไม่มากจนเกินไปนักนะครับ เพื่อให้สามารถปรับปรุงแล้วก็ซ่อมแซมแล้วก็ขายต่อหรือปล่อยให้เช่าได้ในราคาดีนะครับ ก็ช่วยทำให้เราเนี่ยได้รับรายได้ที่สามารถช่วยผ่อนในส่วนของที่เป็นอสังหานั้นๆได้ครับ ให้เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้เงินตัวเองในการที่ทำงานนะครับ ซึ่งแน่นอนครับคุณโรเบิร์ตก็ทำอย่างนี้นะครับ เหมือนในตัวอย่างของเกมนะ เกมสนามแข่งหนูนั่นเอง เกมของ Rich Dad Poor Dad นั่นเองนะฮะ ถ้าใครยังไม่เคยเล่นก็มีโอกาสเชิญชวนนะครับ ลองไปเล่นเกมแข่งหนูดู แล้วท่านจะเข้าใจบริบทของการลงทุนเรื่องของอสังหามากยิ่งขึ้นนะครับ ข้อที่หกนะครับ ใช้วิธีการลงทุนแบบซื้อมาขายไป อาจจะต้องมีเงินหน่อยนะครับ นั่นคือการเน้นกำไรหรือของที่เป็นการทำ capital gain นั่นเองครับ นักลงทุนครับอาจจะทำการนะ อาจจะมีทำการลักษณะของการทำการจองกรรมสิทธิ์นะครับ แล้วก็ขายต่อใบจองนะครับ เอากำไรนี้เลยก็ได้นะครับ หรือในภาษาทางด้านการลงการลงทุนเรียกการทำฟลิปนั่นเองนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเก็งกำไรระยะสั้นนะ หนึ่งถึงสอง ปีเพียงเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ท่านอาจจะมีเงินหน่อยเนาะนะครับ ข้อที่เจ็ดครับ ข้อที่หกนะ ข้อที่หกนะครับ นั่นก็คือการลงทุนในกองทุนนะครับ เป็นการลงทุนในกองทุนรวมของอสังหาริมทรัพย์ครับ ซึ่งเป็นกองทุนรวมประเภทหนึ่งนะฮะ โดยมีผู้จัดการกองทุนที่ช่วยในเรื่องของการระดมทุนจากพวกเราเนี่ยแหละนะครับ หรือจากคนทั่วไปครับ โดยการขายหน่วยลงทุนนะครับ และนำเงินลงทุนนี้ครับไปใช้ลงทุนในส่วนของที่เป็นอสังหา หรือลักษณะของหลักทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับอสังหาตามที่กฎหมายกำหนดนะฮะ เช่นในเรื่องของอาคารสำนักงานนะครับ โรงแรม โรงงาน หรือโกดังสินค้าครับ โดยรายได้ของกองทุนครับ ก็จะคืนให้กับนักลงทุนในรูปแบบของเงินปันผลนะ สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนในตลาดหลักทรัพย์ได้นะครับ ซึ่งในไทยก็มีนะ ท่านก็ลองไปดูในตลาดหลักทรัพย์ มันจะมีกองทุนที่เป็นประเภทพวกริทอย่างเงี้ยเยอะแยะอยู่พอสมควร ลองไปดูนะครับ และสุดท้ายนะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าอยากรวยอยากอสังหานะครับสำหรับคนรุ่นใหม่นั่นก็คือการลงทุนแบบเก็งกำไรนะครับ เป็นวิธีการเก็งกำไรจากใบจองนะครับ ซึ่งเป็นการเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ ไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับ และจะใช้เงินเนี่ยอยู่สักประมาณ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนกำไรมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับดีมานด์ความต้องการนะครับ แล้วก็ความน่าสนใจของโครงการนั้นๆครับ ซึ่งปกติครับ แล้วเนี่ยในส่วนของกำไรเองเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่สักประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่นักลงทุนก็จำเป็นต้องศึกษาหาความรู้ความต้องการของผู้ซื้อด้วยนะครับ รวมถึงจำนวนโครงการนะครับของคอนโดที่ขายในย่านนั้นให้ดีนะฮะ ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยเราจองไปแล้วไม่มีคนซื้อนะครับ เราก็ต้องอาจจะหลุดจองอะไรก็ว่ากันไปนะครับ และนี่ก็คือ ห้า วิธีรวยด้วยอสังหาสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับ ลองนำไปประยุกต์ใช้ดูนะ ท่านถนัดกับสไตล์ไหนนะครับ อยากลงทุนประมาณไหน ลองไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ หรือเรียนรู้ไปด้วยกันกับพวกเราครับ กับ Invest Tomorrow ลงทุนเพื่ออนาคตที่ดีกว่าครับ ก็จะนำความรู้นะครับ แนวทางการลงทุนนะครับ จากนะกูรูต่างๆนำมาแชร์แบ่งปันให้กับทุกท่าน ก็ฝากกด Subscribe กดติดตาม แล้วก็กดแชร์บอกต่อเรื่องราวดีๆ ให้กับเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ